สวัสดีค่ะ เจอกับ มูมมามพาเพลินนะคะ วันนี้ไม่ได้มาแต่งหน้าโชว์ ไม่ได้มาทำ how to หรืออะไรต่างๆ แต่วันนี้ จะมารีวิวเครื่องสำอางที่เพิ่ง เข้ามาเมื่อวานนี้นะคะ สดๆร้อนๆที่ฉันไปยืนรับของริมฟุตบาทแถวสุวรรณภูมิแล้ว เหมือนแบบ ไปยืนรอรับ ยาบ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยโทร สามสาวมืดๆก็โอเคได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะ แต่ก็ได้ทรัพย์สินข้าวของนะคะ สินค้ามา เอ่อให้กับคุณลูกค้าตามที่ได้สัญญากันนะคะ อาจจะดีเลย์นิดนึงต้องขออภัยจริงๆ เพราะว่า เอ่อ เนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมก็มีลูกค้าหลายๆรายนะคะ ที่เขารอเอาสินค้าอยู่ แล้วก็หนีน้ำไปก็ต้องเห็นใจ แล้วก็ต้องขออภัยจริงๆที่ดีเลย์มาประมาณ สามสี่ วันนะคะ โอเค เดี๋ยวจะเอาอะไรมาโชว์ก่อนดีนะ เอาเล็กๆก่อนนะ อันนี้ที่เอามาเมื่อวีคที่แล้วนะ ก็คืออีตัว ไข่มหัศจรรย์ อี โอ เอช มี อันนี้แกะใช้เอง เพราะว่า ชอบหอม ก็เลยลอง ดมดู ตัวนี้จะเป็นตัว ฮันนี่ดิว หอมมาก เหมือนแตงไทย อุ้ยตายเลอะจมูก นะคะ ใช้ทุกวันเลย ตัวนี้มันจะแบบ หวานๆนิดๆ เหมือน บางคนบอก เออ เป็นลิปมันด้วย เป็นยาดมด้วย แล้วก็เป็นของหวานด้วยในตัว แบบเซ็งๆเครียดๆทาปาก เออหวานดีอะไรอย่างเงี้ย ส่วนนี้ตัวนี้ เอ่อ เป็นสวีทมิ้นท์นะ อารมณ์เหมือนแบบไมมิ้นท์อะ พูดแล้วหอม ดมแล้วแบบ เออ ชื่นใจ เหมือนยาลมนะคะ สนนราคาที่ขายบนแฟนเพจของเราก็คือลูกหนึ่ง สามร้อย สองลูก ห้าร้อย แถนแทน ฉันมีสามลูกด้วย เจ็ดร้อยบาท ในเซ็ตสามลูกจะมี อันนี้มันเป็น สตรอเบอรี่ อันนี้เป็น passion fruit แล้วก็นางคนนี้เป็น sweet mint สามอัน เจ็ดร้อย เลิศจริงๆนะ ลองดู อันเล็กๆต่อมา เล็กๆต่อมา เยอะอ่ะ เมื่อวานเนี้ย หิ้วมาเกือบไม่ทัน รถก็ไม่มี เอารถหนีน้ำไปอยู่บ้านนอกหมดละ เออ ตัวนี้ของ Revlon Revlon ตัวนี้เป็นของ Revlon อเมริกานะ แต่ว่า ตอนแรกกะว่าจะเอามาขาย คราวนี้ก็คิดไปคิดมา เปลี่ยนใจดีกว่า เพราะว่าอยากจะเอามาเป็นของกำนัลให้กับคุณลูกค้า คนที่ซื้อสินค้าที่ มูมมามพาเพลินครบ สามพัน บาทขึ้นไปนะ สี่คนแรกที่ครบ สามพัน บาทขึ้นไป เอาไปเลย นี่มีสี่อัน เดี๋ยวให้ดูอีก มันจะมีเบอร์สามหนึ่งเจ็ดนี่จะนางจะออกโทนน้ำตาลดำ ก็ไม่ใช่น้ำตาลดำนะ น้ำตาลนางมีเทา มีน้ำตาลอ่อน น้ำตาลเข้มอะไรอย่างนี้ เอ่อ โทนสามห้าศูนย์นางจะเป็น ชมพูม่วง เอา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  ชมพูม่วง นี่นะก็สวยนะ ตัวนี้จะเป็นชมพูออก ออกแบบว่า ทองทองนิดนึงอ่ะ อืม เอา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 เออ แสงก็เยอะนะ ห้องส่งฉันนี่ มีโฆษณาด้วยเพราะฉันดูธงอีอยู่ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกัน จะเป็นน้ำตาลออกชมพู น่ารักทั้งนั้นเลย อยากจะให้นะจ๊ะ เล็กต่อมา อันนี้ไม่กล้าเปิด เพราะว่า เดี๋ยวคุณลูกค้าสั่ง ไม่อยากจะให้ลูกค้า รู้สึก คืออยากให้เขาเปิดซิงอ่ะ เป็นคนแรก ตัวนี้จะเป็น Go Palette Go Palette นี่ ตัวนี้ อ่า ลอนดอน ตัวนี้จะเป็น ของอะไรเนี่ย Greenland Nook อันนี้ก็ ยังไม่มีคนจับจองนะ Available พร้อมส่ง ใครอยากได้บอกฉัน เข้าไปดูในแฟนเพจก่อนก็ได้ ถ้าใครอยากดูสีสัน เพราะว่าณจุดนี้ไม่สามารถเปิดให้ดูได้ ส่วนตัวนี้มีคนอยากได้เยอะ แล้วก็สั่งมาไม่พอด้วย คราวหน้าต้องสั่งมาเพิ่มก็คือ อ่า ของปักกิ่ง หมายถึงว่าเป็น Go Palette Beijing แต่ว่าเราก็คงเรียกกันปักกิ่งนะภาษาไทย ตัวนี้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท พาเลตเล็กๆสำหรับคนที่แบบ เออ ไม่เยอะแต่งหน้า นะ อ่า อันนี้ ฮิตโคตรๆในแฟนเพจเรา มีคนออเดอร์ไป รอบที่แล้วประมาณเก้าพาเลตนะ อืม ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะทยอยส่ง ตัวนี้ขออนุญาตเปิดให้ดูเพราะว่าของชิ้นนี้ จะเอามาเป็น ของรางวัล สำหรับคนที่แข่ง ทำ How to ลายเสือ ชนะเลิศ จำได้ไหมว่าในแฟนเพจของเราเรามีประกวด แข่งทำลายเสือกันนะ เออ ตรงนี้ก็อยากเคลียร์เลยดีกว่า ว่า จริงๆแล้วไอ้แข่งเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องไปแบบใส่อะไรนะ ให้มันเป็นลายเสือที่ตา แต่ฉันอยากให้เออแบบว่ามี เอ่อ create กันบ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆ อย่างเช่นอะสมมุติฉันอาจจะ smoky eye ดำกับ ผ้าพันคอลายเสืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่ากระโปรงลายเสือชุดลายเสือได้เต็มที่จัดมาเลย ขอให้มีสักหนึ่งชิ้นในร่างกายที่เป็นลายเสือ แล้วก็เธอก็แต่งหน้าให้มันดูแบบ เออ แล้วรูปไหนที่ ได้รับการกดไลค์มากที่สุดก็รับตัวนี้ไป
พระมเหสี
ตัวนี้ขออนุญาตเปิดให้ดูนิดนึง ขออนุญาตคนชนะเลิศในอนาคตนะจ๊ะ ฉันแบบเพียงแค่อยากจะให้เห็นว่า หน้าตานางเป็นอย่างจะอี้ แต่ไม่กล้าเปิดพลาสติกนะ เพราะว่า นี่นี่นางข้างในนางก็จะเป็นเหมือนแบบ อารมณ์มันก็เหมือนสมุดเลยอะเหมือนหนังสือเล่มหนึ่งนะจ๊ะ พกพาสะดวกมาก ก็สวยงามดี อือฮึ เก็บก่อน เอออันดับต่อไป อันดับต่อไป เจ็ดสิบแปด Palette ของ Cotton Sense นะจ๊ะหน้าตานางเป็นประมาณนี้
ได้โปรดยอมรับคำขอของหม่อมฉันด้วย พระองค์ได้โปรดให้เวลาผมสักอีกสักวันไม่ได้เหรอเพคะ
ประมาณนี้ด้านหลังนาง ก็จะเห็นชัดเจนว่ามันจะมีทั้งตานะจ๊ะ
พระมเหสี
หลายๆสี มีไฮไลท์ แล้วก็มีบรัชที่เป็นทาแก้ม นะ เอ๊ะ ทงอีเป็นไร เดี๋ยวพระมเหสีจะเข้าใจนางแล้วจะมาอยู่ข้างนางละ เอ่อ ตัวนี้ มีคนจองไว้แล้ว แต่ว่ายังไม่โอนตังมา
แต่ยังไงเพคะพระสนมพระมเหสีตรัสว่ายังไงบ้าง
เดี๋ยวถ้าเกิดว่า เขา cancel หรืออะไรยังไงจะอัปเดตในแฟนเพจให้ดูอีกทีหนึ่ง
รีบไปเตรียมตัวจะควรฟังคำ
นะต้องขอบอกว่า palette นี้คุ้มมาก
อะไรนะ
ราคาจำไม่ได้เดี๋ยวไปดูกันเองนะ
สียืนยันให้ไปเดี๋ยวนี้เลยเหรอเพคะ
เอออ๋อ ต่อมาต่อมา ดูนี่ดีกว่า ต้องแบบห้องส่งต้องแบบก้มๆเงยๆ เออ นี่ แปดสิบแปด Palette Original นะคะ รอบนี้สั่งมาสอง ถูกจับจองหมดแล้ว เพราะฉะนั้นรอรอบหน้าแล้วกัน แต่ให้ดูว่าหน้าตารูปพรรณโฉมหน้านางเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะส่งให้คุณจอย จะได้ไปปะเรื่องงามๆ อืม นะจ๊ะ อันนี้เป็นลิป ลิปตัวนี้ของคุณวินะ สั่งมา หกสิบหก ลิป Color Palette ตัวนี้จะอี้ แล้วก็ของคุณวิรู้สึกจะมี อ๋อ นี่ แปรง ชุดแปรง ตัวนี้นะจ๊ะ วันพรุ่งนี้จะจัดส่งให้ทาง อี เอ็ม เอส พร้อมกับตัวลิป เอาไปปาดแล้วปาดสวยแล้วเอามาโชว์กันบ้างนะ สวยมากตัวนี้ยังอยากได้เลยอ่ะ เดี๋ยวคราวต่อไปเดี๋ยวจะออเดอร์มาแล้ว เดี๋ยวจะเอามาปาดให้ทุกคนดูนะ เพราะว่า
คุณจ๊ะ
ราคาแบบ
ถึงจะออกจากวังก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ชอบ
โอเคมากเลยอ่ะสำหรับคนที่
แม่
ไม่ได้ต้องการแบบ
ถ้าคุณชายจะมาร้องไห้ก็ต้องแม่จากแม่ด้วยยังไงกันจ๊ะ
จัดเต็มเซตมาก อันนี้มีสิบสองอันก็ถือว่าแบบ
เจ้าถามไม่ว่ายังไง
ก็โอนะสำหรับ
ตอนนี้เจ้าแต่งงานแล้วก็ต้องหาแม่เป็นผู้ใหญ่สิ
ชาวบ้านธรรมดาอย่างเราที่แต่งหน้าไปทำงานปกติ
เสด็จแม่
แล้วนางสีม่วงอ่ะสีโปรดฉัน
ทำไมเสด็จพ่อถึงต้อง
คราวหน้าฉันจะเอา
ขับไล่เสด็จแม่ออกไปด้วยล่ะพะยะค่ะ
โอเค
แล้วลูกก็ไปเตือนเสด็จพ่อแล้ว
ใดๆอีกนะ
เมื่อก่อนลูกไม่เคย
อ่า มีอีก มีอีก มี Ultra Shimmer
ไม่ใช่นะพิม
ตัวนี้
จะพูดอย่างนี้ไม่ได้
ที่เราปาดโชว์อยู่ตลอดเวลาทุกวันทุก
ทำไปทั้งหมด ก็เพื่อตัวของเจ้าเอง
คลิปก็คือจะเป็นตัวนี้แหละ
ก็เหมือนกับ หลายปีก่อนที่แม่กับลูกใช้ชีวิตอยู่นอกวังกัน
หน้าตานางก็เป็นแบบนี้คงเคยเห็นแบบ ตอนที่เราทำในคลิปอยู่แล้วเป็นประจำ
เสด็จพ่อทำแบบนี้ ก็เพราะหวังดีกับเจ้านะ
ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของจับจอง เพราะฉะนั้น available นะจ๊ะ ใครอยากได้บอกฉันมา เดี๋ยวฉันจัดให้
พิมจ้า
เอ่อ โอเค อีก palette หนึ่ง palette นี้ก็ยังไม่มีเจ้าของจับจอง แต่ว่า เอ่อ เจ้าของร้านยังคิดอยู่ว่า ฉันจะเอาไว้เองดีไหม นางเป็น brush brush set สวยมาก มีชมพู มีเอ่อออกที่มันเป็นแบบ สีออกพาสเทลอะแล้วก็มีน้ำตาลตัวนี้ ตัวน้ำตาลตรงนี้จะใช้เป็นเหมือน bronzer ก็ได้ ทำสร้างโครงหน้าอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มเซตที่เป็นไฮไลท์ สวยมากจ้ะ
รัชทายาท
อือฮึ อ่ะ อันนี้ ไม่ค่อยจะมีใครได้เห็น นะ แล้วก็อาจจะน้อยคนที่จะสั่งแต่ว่าสั่งมาให้เป็น available สำหรับคนที่
ทำแบบนั้นไม่ได้หรอกรัชทายาท
ชอบโทนสีที่มันเป็น
เพราะนี่เป็นเรื่องของฝ่าย
earth tone เป็น smoky eye แล้วก็เป็นแนว
ข้าย่อมมีเหตุผลของข้าไม่ใช่เรื่องที่รัชทายาทควรจะต้องพระมเหสี
ออกสีนูดๆนิดนึงนะโทนนี้จะเน้น
ข้าว่าเจ้ากลับไปดีกว่า
เรียกว่า warm palette
ทำสิ่งที่เจ้าควรจะทำ
เป็นโทนแบบออกอบอุ่นอบอุ่น
ฝ่าบาทไม่ได้ประทับอยู่ในวัง
สีน้ำตาล
รัชทายาทจะต้องปฏิบัติราชกิจแทนไม่ใช่เหรอ
ตัวนี้เนี่ย
วันนี้ยานฮาวาบามีงานเมติงานปลดเกษียณ
แปดสิบแปดหลุมเหมือนกัน นะจ๊ะแต่ว่าจะเป็นคนละโทนกับตัว
ฝ่าบาทแปรพระราชฐานอยู่ดังนั้นรัชทายาทต้องไปแทน
shimmer กับตัว original
รัชทายาทกลับไปพะยะค่ะส่งลาดีกว่า
ตัว shimmer กับ original เนี่ยมันโทนมันจะแบบใกล้ๆกันมากเลย
พระมเหสี
เพียงแต่ว่า
ไปสิ
ตัวหนึ่งจะวิ้งตัวหนึ่งจะไม่วิ้ง original จะมีวิ้งบ้างไม่วิ้งบ้าง แต่ว่าความวิ้งจะไม่เท่ากับตัว Ultra Shimmer นะ เพราะฉะนั้นก็เลยว่า ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะ เออสอยมาปาดกันเล่นๆเบาๆ แล้วก็เออ ตอนนี้ก็ยังมี available อยู่ ก็ลองมาเช็คดูแล้วเดี๋ยวจะอัพรูปขึ้นให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ มี pre-order อันนี้ด้วย ขำๆ ไม่รู้มีใครอยากได้เปล่านะ เผื่อแบบ เออ ไปเป็นของขวัญ ปีใหม่ บ้างอะไรอย่างเงี้ย มีเสียงด้วย แหม เป็น Angry Bird นะ ชุดนี้ มันจะมาพร้อมกับหนังสติ๊ก แต่ว่า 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 วันนี้ไม่ได้เอาหนังสติ๊กมา เนื่องจากว่าแกะออกแล้ว อยากได้ เม้นจองกันมาเลย เดี๋ยวจะจัดให้ ไม่แพงหรอก นิดๆหน่อยๆ ค่าไปซื้อบ้างอะไรบ้างเบาๆ แต่อยากให้ ได้กันมันน่าลองแอค
มีเหตุผลอะไรที่ต้องทำแบบนี้
ไว้ใช้ตอนปีใหม่ โอเค
กุมอำนาจมาในวัง
เอ่อ ทาทายัง
มันไม่ได้ขีดค่าออกจากวังหลวงไปทันที
พี่ก๊อฟที่ request มายังไม่ลืม แต่ขอไปดูก่อนว่า เอ่อ จะปาดไปยังไงแนวไหน แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ จะ
ใต้เท้า
ปาดโชว์ ถ้าทำได้นะ ถ้าเกิดตื่นไม่สาย แต่ถ้าเกิดว่าตื่นสายก็ผัดไปสักวันหนึ่งสองวันนะพี่ก๊อฟนะ อ๋อ แล้วก็ naked naked ของพี่ก๊อฟกับคุณเฟย์เดี๋ยววันศุกร์ของจะมา พี่ก๊อฟเนี่ยเดี๋ยวอุ๋ยจะให้ Messenger วิ่งไปให้นะจ๊ะเธอที่ ดี เอ็น เอ ส่วนของคุณเฟย์จ้ะเดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยอัปเดตแล้วก็ confirm กันอีกทีว่าจะยังไงนะ ก็คงจะให้พี่แมทวิ่งไปให้พร้อมกับตัว brush palette สีม่วงที่เฟย์จองไว้เนาะโอเค เดี๋ยวยังไงมาเจอกันใหม่แล้วกัน เดี๋ยวจะมีอะไร มาอัปเดตให้ฟังหรืออะไรมีอะไรมาปาดโชว์ก็เดี๋ยวติดตามกันในมูมมามพาเพลินได้นะจ๊ะ บ๊ายบาย